ฝากความรักที่หวานชื่นฝากฝันทุกคืน แม้ยามเธอหลับไหล แต่เธอ จะรู้บ้างหรือไม่ ว่าใครนะใคร ฝากใจให้ตลอดมา
ชน ทหารเสือราชินี ผ่านการให้สัมภาษณ์พิเศษของผู้บัญชาการทหารบก ที่วันนี้ยังยึดมั่นในภารกิจแห่งแผ่นดิน ทหารจอมทัพไทย ที่จะนำพากำลังพลก้าวไปสู่กองทัพบกในมิติใหม่ ฉลาด รอบรู้ ทันสมัย มีวิสัยทัศน์ เพื่อนำพากองทัพบกให้เป็นหนึ่งในประชาคมอาเซียน ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์
ก็วันนี้ที่มาวันนี้มาในนามของผู้บัญชาการบกแล้วก็มา ร่วมรายงานวันสถาปนาของกรมทหารราบยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ซึ่งมีชื่อเสียงเกียรติประวัติมายาวนานนะ ตั้งแต่สมัยสงครามเกาหลีสมัยก่อนนี้มีการจัดตั้งตั้งแต่เริ่มต้นมาแล้วก็สร้างชื่อเสียงมาโดยตลอดแล้วก็ปีนี้เป็นครบรอบปีที่หกสิบสามและผมก็เจริญเติบโตมาจากที่นี่ตั้งแต่เริ่มต้นรับราชการ ก็ได้เห็นความก้าวหน้ามาตามลำดับนะครับโดยเฉพาะยิ่งในการปฏิบัติหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสนามชายแดนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติงานตามโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะฮะทั้งหมดที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย แล้วก็รวมความไปถึงในเรื่องของการบรรเทาภัยพิบัติเรื่องต่างก็แล้วแต่ ทางกรมท่ายี่สิบรักษาพระองค์นั้นเป็นหน่วยหนึ่งในกองทัพบกที่สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยม นะแล้วก็สามารถที่เป็นแบบอย่างให้ได้กับทุกทุก ทุกหน่วยงานในกองทัพบกได้นะครับสิ่งที่ อาจจะเป็นจุดจุดแข็งของที่นี่ก็คือในเรื่องของมีความคุ้นเคยกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในฐานะที่เป็นหลักในการถวายความปลอดภัยในการเสด็จแปรพระราชฐานมาโดยตลอดนะฮะ แล้วก็ได้ทำงานโดยใกล้ชิดโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็ในพื้นที่ตามแนวชายแดน เราได้นำแนวพระราชดำริไปปฏิบัติมาโดยตลอด วันนี้กองทัพบกมีมีโครงการที่เข้าไปดูแลทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดโครงการ ซึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดก็เข้าไปดูหลายโครงการในส่วนนี้นะครับแล้วรวมความถึงกองทัพภาคอื่นๆด้วย อันนี้ก็ต้องให้เครดิตกับทุกทุกกองทัพภาคเหมือนกันเพราะว่าทุกคนพยายามที่จะนำแนวพระดำริหรือว่าพระดำรัสของพระองค์นั้นไปสู่ประชาชนโดยรวมเราจะต้องช่วยกันสร้างอุดมการณ์ ให้กับคนในชาตินะไม่ใช่เฉพาะทหารอย่างเดียวผมคิดว่ามีความสำคัญต่อคนในชาติว่าวันนี้ทำอย่างไรเราจะมีความรักความสามัคคีแล้วก็อยู่ภายใต้ นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นมาใช้ในในการ ดำเนินชีวิตอยู่ในวันนี้
ชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยื
กองทัพบกต้องเป็นคนฉลาดรอบรู้ทันสมัยมีวิสัยทัศน์ตรงนี้จะนำไปสู่กองทัพบกที่เข้มแข็งในมิติใหม่ยังไงคะ
คำแรกที่ผมต้องการให้กำลังพลในกองทัพมีก็คือคำว่าฉลาดฉลาดคือพร้อมที่จะรับจากเขามา
ค่ะ
ไม่ใช่ฉลาดที่ไปแกมโกงคนอื่นเข้ามาไม่ใช่ฉลาดที่จะเรียนรู้เขาอย่างไรนะ ฉลาดแล้วรอบรู้ก็คือรู้ในทุกๆเรื่องเพื่อที่จะไปทำงานร่วมคนอื่นเขาได้ไม่ใช่รู้ไปเก่งกว่าเขา
ค่ะ
รอบรู้ทันสมัยก็รู้อยู่แล้วว่าปีหน้าเป็นปีแห่งวันแห่ง การก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเพราะนั้นมันก็ต้องต้อง รอบรู้ฉลาดรอบรู้ทันสมัยนะต้องเตรียมประเทศประเทศชาติของเราไปสู่ความทันสมัยกองทัพก็ต้องตามไปสู่ความทันสมัย
ค่ะ
มีเทคโนโลยีต่างเพิ่มเติมแล้วก็คำว่ามีวิสัยทัศน์ก็คือทุกคนต้องมีมีวิสัยทัศน์ของตนเองว่าในแต่ละระดับว่าคาดหวังว่าจะให้เกิดอะไรขึ้นในอนาคต
ค่ะ
อย่างเช่นผมผมก็จะมองว่าวิสัยทัศน์กองทัพบกก็จะต้องเป็นเป็นกองทัพบกที่ทันสมัยในอาเซียนในภูมิภาคนี้และเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสวันนี้เราก็เริ่มต้น สถานการณ์มัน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 จำกัดในเรื่องงบประมาณในเรื่องของเวลาในเรื่องของงานมันมากขึ้น ก็เราก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาการฝึกให้มันให้มันกระชับขึ้นเช่น การจัดตั้ง unit school ที่ใช้ใช้งบประมาณน้อยที่สุดการฝึกโดยที่ไม่ใช้หน่วยทหาร
ค่ะ
การฝึก ซี พี เอ็กซ์ อะไรก็แล้วแต่เพื่อให้มันมันทหารนี่มีความชำนาญอีกประการหนึ่งคือการผมต้องการให้ให้มีหน่วยทหารในอุดมคติก็คือมีความเข้มแข็ง
ค่ะ
คือทุกคนถ้าถ้าทำถ้าทำมันก็จะเข้มแข็งได้แบบนี้ก็คือหน่วยทหารทรหดแล้วก็การฝึกหน่วยทหารขนาดเล็กอันนี้ต้องการให้กำลังพลเหล่านี้เตรียมเป็นอนาคต ของกองทัพบกต่อไปที่เป็นฐานที่มีความเข้มแข็งเป็นแบบอย่างเป็นครูเป็นอะไรต่างๆแล้วแต่ในอนาคตให้เป็นสัญลักษณ์มากกว่านะเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพบกในอนาคตนะครับ
ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จ
I think of you every morning, dream of you every night.